มาแล้วครับขบวน 518 นะฮะ ก็ออกท่าพระ 50 นะฮะ 7:50 นะฮะ ก็มาถึงนี่ 8:03 นะฮะส่วน 559 นั่น ออก 7:53 นะฮะก็ โผล่มาแล้วนะฮะแต่ว่าดูแล้ว 518 น่าจะถึงก่อนนะครับ ระยะทางเท่ากันนะฮะ เกือบเท่ากันนะฮะ ช่วง ท่าพระ บ้านแฮดช่วงบ้านแฮด บ้านไผ่นะฮะ พขล518ดับไฟแล้วนะแต่ว่าพขล559ยังไม่ดับไฟนะ เดี๋ยวถ่ายเป็น2คลิปแล้วกันนะเพราะว่า มันยังอีกไกลนะถ้างั้นมันก็จะ หลายนาทีนะอ๋อดับแล้วดับไฟแล้วครับ <laughs>